ถ้าใครได้ตามตั้งแต่คลิปแรกเนี่ย ผมมีการบอกไปว่า YouTube Shopping มันดียังไง ทำไมคนซื้อถึงอยากซื้อ ทำไมคนขายถึงน่าขาย แล้วก็ทำไมนายหน้าเนี่ยถึงควรจะทำ คุณสังเกตไหมว่าผมมีการเปิดช่องทางไลน์ให้คนเนี่ยเริ่มติดต่อผมมา แล้วตอนแรกผมบอกว่าผมลองเปิดเล่นๆ เพราะว่าถ้าเกิดผมได้รายได้เนี่ย ผมน่าจะมีรายได้มากพอที่จะเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกปีนี้ นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของผมนะ ส่วนคุณอาจจะได้ประสบการณ์อะไรบางอย่าง ถ้าคุณชอบไม่ชอบยังไงก็พิมพ์บอกผมหน่อยละกัน ทีนี้พอผมเริ่มทำเมื่อเช้า แล้วผมก็ไม่ได้มีเวลาทำอย่างอื่น เพราะว่าผมก็ทำคลิปตัดวิดีโอลง YouTube อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมทำแล้วผมสนุกไง แล้วผมก็ยังไม่ได้เริ่มทำคลิปให้ใครนะต้องขอโทษด้วย แต่ว่า ผมลองดูว่าในไลน์มีคนทักเยอะไหม คุณลองดูนี่คือผลที่ได้ ผมบอกแล้วว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าจะขายได้ไหม ให้ลองดูก่อน บางคนเวลาขาย product เขาเรียกว่าโยนหินถามทาง ไอ้ที่ผมทำคอนเทนต์น่ะก็คือโยนหินถามทางเหมือนกัน อ่ะ ผ่านมาครบ 12 ชั่วโมง ผมมีคนรออยู่ในไลน์เนี่ยประมาณ 60 คน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เป็นคนที่ส่งลิงก์มาให้ผมจริง ๆ บางคนก็อาจจะเป็นร้านค้าที่จะส่งลิงก์มาให้ผมทำแต่ผมจะบอกเลยว่าถ้าผมจะต้องทำลิงก์ให้ร้านค้า แล้วสินค้าตัวนั้นเนี่ยไม่ใช่สินค้ากระแส สินค้าตัวนั้นไม่ใช่ mass คุณกำลังเหมือนกำลังจ้าง creator คนหนึ่ง คุณกำลังจ้าง influ คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่เป็นร้านค้าอยากให้ผมปักตะกร้าหรือทำคลิปให้ แม้ว่าคลิปมันจะห่วยแค่ไหน แต่คุณกำลังได้ผลประโยชน์จากผม ผมจะต้องคิดเงินจากร้านค้า ถ้าเป็นใน TikTok มันก็ต้องมีค่าปักตะกร้าค่าทำคลิป แต่ใน YouTube มันไม่มี ฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครเป็น creator ผมจะบอกว่าคุณจะปักอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณคิดแบบงกเหมือนผมหน่อย เพราะทุกอย่างที่ผมทำไป ผมควรจะได้คุ้มค่าตอบแทน ผมกำลังจะบอกว่าถ้าใครเป็นร้านค้า ไม่ได้เป็นคลิปกระแส ไม่ได้เป็นสินค้าขายดี ผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำให้คุณ ผมทำธุรกิจ ผมหาเงินให้ลูก ผมไม่ได้ว่างที่จะมาทำเพื่อช่วยธุรกิจคนอื่น ถ้าผมไม่ได้อะไรเลย เข้าใจตรงกันก่อนนะ จะบอกว่างกก็ได้ แต่จริงๆ ผมไม่จำเป็นต้องทำคลิปแบบนี้มาบอกคุณก็ได้จริงไหม ฉะนั้นใครที่อยู่ในไลน์แล้วเป็นร้านค้าแล้วรู้ว่าสินค้าคุณขายไม่ดี ผมอาจจะยังไม่มีเวลาที่จะไปพิมพ์ตอบคุณว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะให้ผมปักตะกร้า ผมคิดตังค์นะ ซึ่งคลิปหนึ่งจะคิดเท่าไหร่ แล้วแต่ rate ถ้าคุณเป็น creator แล้วแต่ rate ที่คุณต้องการ แต่ช่องของผมเนี่ยใน YouTube ก็มีคนตามประมาณ 70,000 กว่าคน เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะปักช่องไหนมันไม่สำคัญอยู่แล้ว แต่ที่มันสำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเอาสินค้าของผมเนี่ยไปปักตะกร้าในช่องผม ช่องผมอาจจะเริ่มรวน เข้าใจปะถ้าผมปักในช่องที่ผมสอนแบบนี้ให้ความรู้อย่างเงี้ย กลุ่มคนกลุ่มเป้าหมายวิ่งมาหาผมเนี่ยช่องผมอาจจะรวนก็ได้ ผมก็เลยอาจจะเอาอีกช่องหนึ่งที่ผมขายกล้องเนี่ยไปปักตะกร้าให้แทน ซึ่งมันมี hidden agenda เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังทีหลังนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจให้ตรงกันก่อน โอเคนะ ทีนี้ผมว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่มันจะขาดไม่ได้เลยคือ การทำวิดีโอแล้วปักตะกร้าใน YouTube เนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดเราไปปักใน TikTok หรือเราไปปักใน Shopee เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอะไรของมัน เพราะฉะนั้นพวกนี้เราเรียกว่า Community Guideline ซึ่งผมลองไปหาข้อมูลดู ผมจำไม่ได้จริง ๆ ว่าเขาพูดอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นในเมื่อผมกลัวจะสื่อสารไม่ถูก แต่ผมจำได้ว่าเมื่อปลายปีที่แล้ว ผมไปร่วมงานเปิดตัว YouTube Shopping X YouTube ฉะนั้นผมจะเอาวิดีโอช่วงที่ผมถ่ายมา แล้วพี่อังที่เป็นคนที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยเขาขึ้นเวทีแล้วพูดโดยตรงเลย ผมจะเอาคลิปนั้นมาให้คุณฟัง แล้วคุณลองดูแล้วกันว่าเงื่อนไขมันมีอะไรบ้าง แม่งไม่พลาดแน่นอน คือถ้าพลาด พี่อังมาจาก YouTube เนี่ยนะพลาดไม่ใช่ผม โอเคปะ
Guideline ของเราเนี่ยมันง่ายมาก มัน simple มาก แล้วก็ทำไม่ยากนะครับ ข้อแรกเลยก็คือว่าสินค้าที่เราอยากจะแท็กในวิดีโอเนี่ยต้องเห็นในวิดีโอนะครับผมเราไม่สามารถแท็กสินค้าที่ไม่เจอในวิดีโอได้นะ อันนี้เป็นข้อแรกนะครับผม และข้อ 2 ก็คือว่าถ้าเกิดเราอยากจะรีวิวสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษเอาขึ้นมาแล้วใช้สินค้านั้นให้ถูกวิธีนะครับ เช่นถ้าอยากขายเทียน ให้จุดเทียนนะครับ เพื่อความสว่างอย่าเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ดีนะครับ แล้วเราก็ถ้าเกิดว่าเราแท็ก Product ที่มันไม่ถูกต้องล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอันนี้ก็อาจจะมีการถูกรีวิว Product นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนตามมา แต่ว่าหลักๆเนี่ยขอแค่ 2 ข้อ 1 เห็นสินค้าชัดเจนนะครับไม่จำเป็นต้องพูดถึงก็ได้ 2 ก็คือใช้สินค้านั้นให้ถูกวิธีนะครับไม่ก่อให้เกิดความเป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ สามารถไปเริ่มแท็ก Product ได้เลยทันทีนะครับ
ทีนี้ ผมกำลังจะบอกว่าในสิ่งที่เขาพูดมาไม่มีคำไหนที่ใช้คำว่าห้ามใช้ภาพนิ่งเลย ถูกปะเขามีแต่ว่าให้ใช้สินค้าให้ถูกวิธี เขามีแต่ว่า สินค้าต้องอยู่ในวิดีโอใช่ไหมเพราะฉะนั้นเลยมีครีเอเตอร์หัวใสหลายคน ผมไม่ได้หมายความว่าเขาทำผิดกฎ เพราะมันไม่ได้ผิด Community Guideline ในตอนนี้ โอเคปะ at least ในตอนนี้มันไม่ผิด แต่ในอนาคตเนี่ยมันจะผิดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ เพราะฉะนั้นเลยมีครีเอเตอร์หลายคนทำหน้าที่คือสร้างคลิปสั้น 15 วินาทีโดยประมาณนะครับ แล้วก็เอาภาพนิ่งสินค้าเนี่ยก็คือเซฟภาพสินค้าเลยตรงๆจากในแอป Shopee มาแปะ แล้วก็ทำเป็น template Canva แล้วก็เขียนว่า YouTube Shopping X Shopee ลด 50%นู่นนี่ อันเนี้ยผมอยากจะแปะมากเลยอะ่ะ แต่ผมไม่กล้า โอเคป่ะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้จักกับเจ้าของช่องเป็นการส่วนตัว แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณลองค้นหาสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ จะมีช่องผมว่าน่าจะเริ่มมีหลายคนแล้ว ที่เริ่มทำคลิปสั้นในลักษณะสแปมแบบนี้ ถ้าพูดว่าเราเอาไปทำแบบนี้ใน TikTok ผมว่าคลิปบินนะคลิปบินหรืออาจจะโดนคะแนนละเมิด แต่ว่า ใน YouTube ไม่โดน เพราะว่าตอนนี้ Community Guideline ยังไม่มี โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นผมอาจจะทำง่ายๆแบบนั้น หรือเท่าที่ผมนึกออกคือ ถ้าผมจะทำแบบนั้นเนี่ย ผมก็จะเหมือนกับคนทั่วๆไป อย่าลืมนะว่าผมมาเป็นคนขายของด้วย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่าเลือกของไม่เป็น แต่อยากได้และจะฝากผมปัก แล้วจะฝากผมปักตะกร้า ผมคิดว่าแทนที่ผมจะเอาไอ้สินค้ามาแปะโง่ๆเลยแล้วทำเป็นคลิป ผมจะเอาสินค้าที่คุณต้องการเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะเลือกร้านค้าว่าร้านไหนดูน่าเชื่อถือ ร้านไหนดูมีรีวิวที่น่าสนใจ แล้วเผื่อมันก็จะเป็นไอเดียทางการตลาดด้วยนึกออกปะเพราะฉะนั้นใครที่จะฝากผมปักตะกร้า แต่ไม่ชัวร์ถ้าคุณมีร้านมาให้ผมอยู่แล้วโอเค ไม่มีปัญหา คุณก็ทิ้งไว้ในช่องทางไลน์ได้ แต่ถ้าคุณยังไม่มีหรือผมกดเข้าไปดูแล้วผมรู้สึกว่าร้านที่คุณส่งมาเนี่ยมันดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ ผมอาจจะปักตะกร้าอื่น ราคามันอาจจะสูงกว่า แต่มันอาจจะน่าเชื่อถือกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ เพราะสุดท้ายคุณไปกดใต้คลิป ถ้าคุณทำถูกเงื่อนไขของ Shopee คุณก็ได้เงินคืน 50% ส่วนผมก็ได้ค่าคอมพูดกันตรงๆ เพราะว่าเราทำเพื่อหาเงินหารายได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้คุณได้อะไร คุณได้ Community Guideline ที่คนจาก YouTube เป็นคนพูดเอง คุณได้อะไร คุณได้ไอเดียที่กำลังจะบอกว่าการทำคลิปสั้นใน YouTube ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นสแปมยังอยู่ในขั้นสแปมเนื้อหามากๆ ซึ่งไม่เหมือนใน TikTok แน่ๆนะครับ แต่เตือนไว้อย่างหนึ่งว่าห้ามดูดคลิป เพราะกฎใน Shopee ไม่เอ้ย เพราะกฎใน YouTube แรงมาก ถ้าคุณดูดคลิปชาวบ้านมา แล้วละเมิดประมาณ 3 ครั้ง ช่องคุณปลิวเลย แล้วไอ้ช่อง YouTube เนี่ยมันปั้นยากมากๆ คนจะตามหมื่นคนปั้นยากมากๆ เพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีช่องไหนที่บอกโปร แล้วก็มีคนตามหมื่นคน มันเลยหายากเข้าใจป่ะ หรือช่องที่มีคนตามเยอะๆ ก็จะไม่ปักตะกร้ามั่วซั่ว เพราะเขาไม่อยากได้คนเนี่ยที่ไม่ใช่ฐานแฟนเนี่ยวิ่งเข้ามาในช่อง เพราะระบบช่องมันอาจจะพังมันอาจจะรวนก็ได้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่า ถ้าอยู่ดีๆ คุณจะฝากช่องใดช่องหนึ่งไปปักตะกร้า แล้วเขาไม่ได้เลยเลย ค่าคอมก็ไม่ได้ ค่าปักตะกร้าก็ไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นคลิปโง่แค่ไหน ผมบอกเลยว่าผมที่เป็นเจ้าของช่องเหมือนกัน ผมรู้ว่าการปั้นช่องอ่ะต่อให้มันเป็นหลักหมื่นมันก็ยาก ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจนะ ใจเขาใจเรานะครับ คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ แล้วใครที่อยากจะดูต่อนะครับ สามารถพิมพ์ว่าอยากดูต่อได้เลย แล้วใครที่อยากจะฝากลิงก์หรืออะไรทักมาในช่องทางที่ผมบอกแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มทำวิดีโอให้คุณละ โอเค คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้หวังว่าคุณจะได้ไอเดียนะครับ ผมเจจากเพจเลือดสาดมาร์เก็ตติ้งใครสนใจกดติดตามไว้ด้วยไป วันนี้นี่ผมทำคอนเทนต์เยอะมากจริงๆ